สวัสดีครับ ผมชื่อสกลคาวีนะครับ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรฮิมศรีสะเกษ และเป็นประธานกปจ.จังหวัดศรีสะเกษครับ สิ่งที่คาดหวังนะครับในภาคอีสาน คือการรวมทีมภาคอีสานให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เชื่อว่า1นำ2จะสามารถที่จะนำภาคอีสานมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ และก็ในส่วนตัวของคริสตจักรนะครับ ก็มีความคาดหวังสูงว่าวิญญาณการประกาศ1นำ2จะลงลึกไปสู่สมาชิกทุกคน ให้เขามีความกล้าและมีความเชื่อว่าแผนนี้จะทำให้โบสถ์ของเราสำเร็จและมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ ความท้าทายที่ได้รับก็คงเป็นเรื่องของ ความกลัวนะครับ เป็นความท้าทายภายในมากกว่าการท้าทายภายนอก เพราะก่อนที่เราจะออกไปประกาศ จะเริ่มจากความกลัวความกังวล นะครับ ว่าเราไปแล้วคนจะเชื่อไหม คนจะต้อนรับเราไหม แต่เมื่อเราได้มาอบรมใน1นำ2ทุกคนมีความกล้า ทุกคนกล้าที่จะออกไป ด้วยความรัก ด้วยความผูกพัน และก็ทำให้เราทั้งหลาย ชนะความกลัว ชนะ สิ่งที่เป็นอุปสรรค ด้วยความเข้าใจในการที่จะทำให้พระมหาบัญชาของพระเจ้าสำเร็จครับ ครับในภาพรวมของการออกทำงานของพระเจ้า การเปลี่ยนแปลง มีทั้งกลุ่มของสมาชิกที่เป็นแกนนำเป็นผู้นำ จากเมื่อก่อนไม่มีความกล้ามีความกลัวในการประกาศ แต่เมื่อเขาเข้าอบรม1นำ2เขามีวิญญาณในความกล้าและมีความเชื่อมากขึ้น ก็ทำให้เกิดผลในงานของพระเจ้า และอีกประเด็นหนึ่งที่อยาก หนุนใจก็คือ ทีมงานที่เป็นคนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่ได้รับการแตะต้องรักษาจากพระเจ้า เขาลุกขึ้นมาจากความเจ็บป่วย ลุกขึ้นมาจากการที่เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เขาติดตามพระเจ้าและออกประกาศ1นำ2ทุกๆวันทำให้เขามีผลต่อคนในจำนวนมากในคริสตจักร เพราะจากคนที่เจ็บป่วยได้รับการรักษา แล้วก็ร่วมงาน1นำ2ทำให้เขามีความเชื่อท้าทายคนดีๆ ให้ออกประกาศงานของพระเจ้ามากขึ้นครับ นี่คือความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงของสมาชิกที่เกิดขึ้นช่วงระยะเวลาที่เราร่วมงานกับ1นำ2ครับ อยากให้กำลังใจนะครับ เพื่อนผู้รับใช้พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ การประกาศเป็นชีวิตของเรา การประกาศเป็นชีวิตของผู้เชื่อ การประกาศเป็นชีวิตของคริสเตียน เราต้องประกาศงานของพระเจ้าอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องลงทุน เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับ เพราะว่า1นำ2ได้นำเอาความรู้นำเอาสิ่งดีมามอบให้กับเรา เราเพียงแค่ออกแรงลงทุนเวลาของเรา แล้วก็ออกไปทำการของพระองค์ นะครับ เพราะคริสตจักรจะต้องเดินหน้าไป นะครับ คริสตจักรต้องเดินหน้าไป เราต้องพาตัวเราในการที่จะไปข้างหน้านะครับ ด้วยการออกประกาศ เมื่อมีผู้เชื่อจะทำให้เรามีความชื่นชมยินดีมากขึ้น ขอหนุนใจเพื่อนผู้รับใช้พี่น้องทุกคนนะครับว่าการประกาศคือหัวใจของเรา และเมื่อเราประกาศเมื่อคนมาเชื่อและเกิดผล นั่นคือกำลังใจที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเรานะครับ ขอท้าทายหนุนใจนะครับ อย่าเมื่อยล้าในการทำดี ให้เราออกไปประกาศ แล้วพระเจ้าจะประทานสันติสุข พระพรนานาประการให้กับเรา และสิ่งที่เราตั้งใจและเป้าหมายไว้จะสำเร็จได้เพราะการประกาศนะครับ เราลงแค่แรงนะครับ พระเจ้าให้1นำ2มาให้กับเรา เพื่อเราจะสามารถมีชัยชนะและก็ครอบครองในงานที่เรารับใช้พระเจ้าได้ หนุนใจทุกคนนะครับ ลุกขึ้นทำการของพระเจ้าด้วยกัน1นำ2นะครับ เป็นคำตอบของเรา พระเจ้าอวยพรครับ